สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็มีงั่งนะครับมาให้ชมกันอีกตามเคยนะครับ เป็นงั่งตาแดงกับงั่งพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กฐานดินอยุธยานะครับผม นี่ครับสองตนนะครับผมสองตนนะครับวันนี้ ก็จะขอเล่าที่มานะครับผมผมได้จาก สุพรรณบุรีนะครับ ถิ่นเสือเก่าเลยนะครับสองตนนี้ครับได้มาคู่กันนะครับเขาใช้มายาวนานเหมือนกันนะครับดูจากสภาพความเก่านะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองสำริดทองดอกบวบนะครับเนี่ยครับสำริดทองดอกบวบนะครับเก่านะครับผมเก่าแต่เป็นพิมพ์เล็กนะครับจะเล่นไม่ค่อยนิยมนะครับแต่ผมเห็นมันแท้ผมก็จับมานะครับผม นี่ครับแท้สำหรับผมนะครับแต่คนอื่นมองไม่ผมไม่รู้นะครับผม แล้วก็ตาแดงนะครับผมเนื้อมะขามเปียกเลยนะครับมันเป็นเนื้อกลับนะครับ มันเก่ามากนะครับโดนฝุ่นโดนอะไรนะครับ เออมันเก่ามากนะครับผมจนเนื้อกลับนะครับเขาเริ่มกรอบไว้อย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ เนี่ยครับ ข้างหลังจะเป็นยันนะครับเขาเรียกตาแดงหลังยันร้อยปีนะครับผมอันนี้เก่าถึงยุคนะครับผม เรามาดูเนื้อหาครับองค์แรกนะครับผม ก็ขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับผม ที่ผม ทำคลิปให้ดูอย่างนี้ไม่ใช่ผมแนะนำแท้หรือเก๊นะครับผม เพื่อเป็นการศึกษาของผมไปในตัวนะครับเก็บ ข้อมูลไว้ดูนะครับผม เวลาผ่านไปยาวนานนะครับเราก็กลับมาดูได้นะครับ บางองค์ก็ปล่อยไปนะครับผมเวลาเรานึกถึงเราก็กลับมาดูนะครับดูเนื้อหาดูสภาพนะครับไม่ใช่เก่ง แล้วก็เป็นเซียนนะครับผมนะ นี่คือความชอบส่วนตัวด้วยนะครับผมมาทำให้ดูครับนี่ครับ อันนี้เป็นเกล็ดกระดีนะครับผมเกล็ดกระดีที่ขึ้นตามธรรมชาติเลยนะครับผมพี่ๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับผม นี่จะเป็นเกล็ดกระดีนะครับผมที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ อันนี้คือเกิดจากธรรมชาติเลยนะครับผม นี่เนื้อหาคือสำริดทองดอกบวบนะครับ ดินเขาจะเอาเทียนอุดไว้นะครับผมดินนี่ครับใต้ฐานจะประมาณนี้นะครับ
น้องพลอย
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีโค้ชทุกท่านด้วยนะคะ
ก็สวยงามนะครับองค์นี้พิมพ์เล็กนะครับ
สวัสดีครับอยู่ซีซั่นหกโค้ชดา
ค่ะ
คิดว่าหายากพอสมควรนะครับถ้าของ
หนูตื่นเต้นมากเลย
โอ้
แท้ๆครับผม
ตอนตอนมาออดิชั่นรอบแรกตอนนั้นร้องเพลงอะไรปรางปราง
ก็หายากเหมือนกันนะครับผมเนื้อหาสวยงามสภาพความเก่านะ
ตราบธุลีดินค่ะ
อ่า
ครับผม
เนี่ย
งั่งมัน
ดีใจมากๆ
ถ้ามันแท้มันก็ใช้ได้จริงนะครับพี่ๆทุกท่าน
ที่เวลาคนกลับมาใหม่แล้วแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆ อย่างเงี้ยเมื่อกี้คือแบบมันเหมือนคนที่แบบควบคุมลมหายใจจะปล่อยจะเบาจะหนัก
องค์นี้เปิดไว้ไม่แพงนะครับผมประมาณพันเก้าร้อยนะครับผมเปิดที่ พันเก้าร้อยบาทนะครับ
จะเก็บไว้เอื้อนคือดีไซน์แบบ
สภาพ
เก่งมากเลยค่ะ
ทะลุ
เก่งมากๆเป็นคนจังหวัดอะไรนะครับ
นี่ครับแบบนี้นะครับผม
เป็นคนจังหวัดพิจิตรค่ะเมืองชาละวันค่ะ
ประมาณนี้นะครับองค์นี้ครับ
อ๋อตกลงคือคนพิจิตรใช่ไหม
หรือว่านครสวรรค์
จะสวยงามนะครับ องค์นี้ครับผมสวยงามมาก นี่ครับ ผม ถ้าไม่มีใครปิดก็ผมก็พกใช้อยู่นะครับผมองค์นี้ สภาพสวยงามนะครับผมสวยงามมากไม่ธรรมดานะครับผมไม่ธรรมดา จะหาเก่านี่สภาพห่วงนะครับผมจะให้ดูสภาพห่วงที่มันกิ่วขาดเป็นธรรมชาตินะครับประมาณนี้เลยนะครับผม นี่คือร่องรอยการอายุที่ใช้มายาวนานนะครับ เรามาเปรียบเทียบกันได้นะครับผมนี่ มันจะกิ่วขาดไปเลยนะครับอืมคือธรรมชาติของมันเลยนะครับธรรมชาติที่มันขาดเองนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับ มาดูองค์ต่อไปครับ ตนต่อไปครับตาแดงหน้าลิงหลังยันร้อยปีนะครับอาจจะได้ดูเนื้อหาไม่ครบถ้วนนะครับผม เพราะว่าด้านหลังเขาปิดผมก็ยังไม่อยากแกะแกะกรอบออกนะครับ องค์นี้ผม เปิดไปที่ หกพัน นะครับเดี๋ยวก็มีพี่ พี่ชายที่กทมเขาปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับองค์นี้คือปิดแล้วนะครับผมสภาพเก่ามาก นี่ครับหน้าตาสภาพนี่ ความเก่าฝุ่นยังจับเกอะอยู่เลยนะครับเกอะเต็มนะครับผมขึ้นสนิมเขียวเต็มนะครับ นี่คือร่องรอยนะครับผมนี่ครับ อันนี้สวยนะครับผมสวยมากองค์นี้ครับ นี่ครับเนื้อ เนื้อกลับนะครับเป็นสีมะขามเปียกไปแล้วนะครับผมหายากพอสมควรนะครับจากเนื้อเนื้อโซนนี้นะครับทุกเนี่ย ส่วนมากจะเห็นเป็นเนื้อสำริดทองเหลืองนะครับทองเหลืองเก่าธรรมดานะครับแล้วก็พวกทองผสมนะครับเนี่ยก็พอก็พอมีแต่สีแบบนี้หายากนะครับผม เนื้อหาแบบนี้สวยงามนะครับถือว่าเก่าเก่ามากครับผมเก่ามากองค์นี้ นี่พี่ดูรอยขอบเนี่ยฐานนะครับผม นี่ครับความสวยงาม ตาแดงหน้าลิงนะครับหลังยันนะครับร้อยปีนะครับอายุประมาณร้อยปีได้นะครับองค์นี้ ร้อยปีขึ้นนะครับผม สวยนะครับสวยสวย อ่า <coughs> นี่ครับ วันนี้ก็เอามาให้ชมกันสององค์นะครับผม สององค์นี้นะครับองค์นี้ยังยังอยู่กับผมอยู่นะครับองค์นี้คือปิดไปแล้วนะครับผมรอส่งตัวนะครับ นะครับเกศซ้ายครับกับตาแดงครับได้มาคู่กันนะครับผมของ จากเมืองสุพรรณบุรีนะครับถิ่นเสือเก่านะครับอ่า แล้วประวัติที่มาก็คือ ได้จาก ลุงนะครับลุงผมจะเรียกแกลุงนะครับเป็น เป็นลุงรู้ไม่ไม่ได้รู้จักกันนะครับแต่แก มีงั่งผมก็ขอเช่าแกมานะครับผมคือแกเก็บไว้นานนะครับผมตั้งแต่รุ่นพ่อหรือรุ่นปู่ประมาณนี้นะแกบอกนะครับผม บอกผมว่าประมาณนี้นะครับผมแต่ก่อนปู่แกเป็นเสือเก่านะครับผมเสือ อยู่เมืองสุพรรณนะครับผมไม่ได้ มีชื่อเสียงอะไรแต่ก็เป็นพวกออกปล้นออกอะไรนะครับเหมือนกันนะครับ ก็แขนงั่งสององค์นี้นะครับผม อ่านี่คือที่มาที่ไปนะครับผมประสบการณ์คงไม่เล่าถึงนะครับผม ไว้ให้คนที่เอาไปใช้เองจะได้รู้เองนะครับผมว่าสุดยอดแค่ไหนนะครับ ของเก่าจริงๆนะครับผม วันนี้ก็ ผมจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ถ้ามีงั่งตนไหนผมได้มาใหม่ผมก็จะมาลงให้ชมกันอีกนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับผม